สวัสดีชาว xshot ทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมมาเล่นอยู่ในโหมดมัมมี่นะครับ แล้วปืนที่ผมจะเอามาใช้นะครับ ก็เป็นลูกซองนะครับ Win Holy Spirit นะครับ เป็นปืนลูกซองที่ เอาเป็นว่าโกงที่สุดแล้วนะครับ ทั้งมัมมี่ พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เลยนะครับ คือปืนเนี้ยมันสามารถที่จะยิงระยะไกลได้เหมือนปืน Assault Rifle นะครับ ไอ้ปืนลูกซองกระบอกนี้นะครับ ใครที่แบบว่าชอบเล่นในห้อง Deathmatch ก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าไอ้ปืนลูกซองกระบอกนี้มันโกงแค่ไหนนะครับ แม่งเป็นปืนลูกซองที่แบบว่ายิงได้เหมือนปืน Assault Rifle เลยนะครับ เพราะว่า กระสุนมันตรงนะครับผมถ้ายิงแบบระยะไกลอะนะ แตกไป โอเคเดี๋ยวผมจะไปหาที่อยู่ใหม่นะครับ ห้องนี้ก็โนมีดวิ่งเร็วกับมีด เอ จี บี ก็แค่นั้นนะครับ ที่เหลือก็อยากเล่นอะไรก็เล่นเนาะ ผมก็ไปอยู่จุดที่แบบว่า คนเยอะๆดีกว่า เฮ้ยใครตามมา ชิบหาย ไปไหนละไปไหนละ โอเค เจอตัวละ ยิงแม่งก่อนเลย เอาตัวล่องหนก่อน การเดียนช่างมัน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายดิ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วครับ เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย แล้วกูเสือกโดนอีก เอ้า ตบไม่ได้ โอ้โห อยู่ในโกดังซะด้วย เดี๋ยวจะไปเล่นตึกนะครับ ไปดูกันว่าตึกจะรอดหรือเปล่า ประชากรอยู่ตรงตึกคือแบบไอ้เหี้ยเยอะมาก ผมขึ้นหลังคาเลยแล้วกัน แล้วก็รอดูครับ รอดูห่างๆแล้วกัน ตอนนี้คือยังนะครับ ในท่อมีอยู่คนนึง อ้าว ในท่อเป็น ในท่อเป็นวะ เมื่อกี้ดูในแผนที่ผมเจอ ไปละ โอ้โห ตรงนี้มัมมี่ก็เยอะเช่นกัน ก็ไปดีรออะไรอะ ไปก่อน เลี้ยวเลย แป๊บเดียวแตกกันหมดแล้ว อะไรวะ บนตึกมีคนไหม มีมีอยู่ มีอยู่ มีอยู่ งั้นกูก็ไปก่อนละกัน มาแล้วชิบหาย ตายปะวะ เออ ตาย โทษทีนะ พอดีว่าปืนลูกซองผมมันแรงอะ แตกไป แม่งแรงนะเว้ย ลูกซองกระบอกเนี้ย ใครที่แบบว่าเติมมาก็คุ้มอะ พี วี พี พี วี อี ก็เล่นได้ นะครับ มัมมี่ก็ดี บอมแมทเสือกเล่นไม่ได้ เฮียแม่งโนลูกซอง รอเลย แต่ผมไม่ได้ใส่กันโซว่ะ ปืนไม่ได้ใส่กันโซ เสียดาย ถ้าใส่กันโซก็ได้ลูกกระสุนมาเยอะ แต่ว่าช่างมัน ไม่เป็นไร มัมมี่มาละ ยิงแม่งเลยครับ มั่นใจจัดว่าลูกซองต้องได้เว้ย แม่งยิงแรง ไม่ใช่อะไร ไปมาอีกแล้ว มาไหม แตก แตกไปน้อง ขึ้นมาอีกไหม ขึ้นมาอีกไหม เอาเรียบร้อย แต่แอกกันแล้ว ยิงแม่งเลยครับ เอ้ย เกือบ เกือบซวย เกือบซวย แล้วมัมมี่ล่องหนไปไหนละ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วว่ะ ยิงเลยครับ แตก มา เอาเพื่อนขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาดีๆ เดี๋ยวตายเอา อยากได้กล่องกระสุนมาตอนเนี้ย ไม่มีเลย เฮ้ย เฮีย บักคุ้ย ไปแล้วไปแล้ว ไม่อยู่แล้วครับ ท่อดีกว่า มีมัมมี่ดักปะวะ ไม่มีวะ เฮ้ยมาแล้วไอสัตว์ แชทเขาเดือดอะไรกันวะน่ะ แชทเดือดแชทเดือด แชทแม่งเดือดแล้ว มาแล้วมาแล้ว แชทแม่งเดือดอะไรกันก็ไม่รู้ด่ากันอยู่ในตอนนี้ ช่างมันแล้วกันกูเล่นของกูกัน ขึ้นมาครับขึ้นมา มัมมี่ใครก็ได้ขึ้นมาปืนแรงมาฟักเกอร์ ยิงไม่อย่างนี้เลยครับอัดตัวเน้นๆ เกียกระสุนหมด เฮ้ยระฆังมา ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนแตกไปเอ้ย กระสุนผมจะหมดนะ ถ้ากระสุนผมหมดอ่ะผมปล่อย ผมปล่อยตายเลยแล้วกัน โอ้โหตัวนี้แม่งไปบั๊กมาชิบหายแล้วกูจะเอาอะไรไปรอด ไม่หนีนะเพราะว่าขี้เกียจหนีอ่ะหนีไปก็ ไม่รอดอยู่ดีอ่ะแม่งรอแดกผมอยู่สองสามตัวเนี่ย แต่ว่าตอนนี้คือ แชทเดือดแล้วมันด่าหาอะไรกัน อะไรวะ เป็นอะไรกันเฮ้ย ไปดีกว่าตรงไหนเป็นบนตึกอีกแล้ว ตึกที่เดิม เดี๋ยวต้องระวังพวกตัวมัมมี่ล่องหนมันจะตุ๋ยด้วยนะครับ ไอตัวตุ๋ยแม่งเยอะนะครับเมื่อกี้เพื่อนเราโดนไปแล้ว ก็ไปดิครับรอที่อะไรอ่ะ อุ้ยเอ้าคุย ดักกูอีกไอสัตว์ โอ้โหล่องหนแม่งล่องหนมารู้ว่ากูจะขึ้น แม่งดักตบกูเฉยเลยแต่ว่าไม่ทันแล้วตอนนี้คือเหลืออีกสี่คนครับ สี่คน ไม่น่ารอด เดี๋ยวไปดูท่อดีกว่าผมว่าท่อมีแน่นอน สักคนสองคนอ่ะมีอ่ะมีอ่ะมี ดูในแผนที่คือกูรู้เลยว่ามี มา ขึ้นตบแต่โอนโดน เจเล ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปก็ต้องตายดิ ไปครับไปครับฮึบฮึบฮึบฮ่าปืนร้อนแน่ๆปืนร้อนแน่ๆ โอเคเหลือแค่คนเดียวแล้วครับตอนนี้ไม่รอดครับในท่อขึ้นตึกเลย ตึกแม่งคนเยอะดิ โอ้โหเยอะงี้ก็ไม่ไหว ขอวางระเบิดละกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วตรงเนี้ยอยู่ไปเดี๋ยวตาย โอ้ยเฮียมองไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย เฮียยิงก่อน อืมมีกำลังเสริมว่า รอดแล้วกู โอเค มาแล้วล่องหนมา มาแล้วก็เลี้ยวไปซอยไหนก็ไม่รู้ไม่ใช่ซอยนี้แน่นอน เราต้องไปเล่นกันตรงไหนแน่ๆอ่าเจอแล้วเจอแล้ว ขึ้นมาไหมตอนนี้มองไม่เห็น มองไม่เห็นห่าอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนกูเอ้าข้างบน เอ้าโดนระเบิด Angry Bird ผมบอกเมื่อกี้ อะไร surprise motherfucker ยิงแม่งก่อนเลย เอ้าอะไรวะน่ะ ชุลมุนวุ่นวายจัด มีตัวอะไรอยู่ข้างบนนี้ไหมเฮียหลอนๆไงไม่รู้เฮ้ย ขอขอขอ เฮ้ยลงดิไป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  ไปเลยไปเลยไปเลย ขึ้นไปขึ้นไปโอเคสุดสุดอะตอนเนี้ยโอ้โห ผมรอดมาได้ไงวะ แสดงว่าแม่งมี ตามหลังมาตัวเมื่อกี้ ปาระเบิดเช็คแม่ง ไม่โดนหัวใครเลย คนก็เข้าเข้าออกออกอ่านเรียบร้อยครับตอนนี้ ท่ออยากแตกครับข้างในสามตัว เออ ก็ขยันเลยกันขยันเรียกเลยกัน มา ก็เดี๋ยวจัดให้แล้วกัน อันนี้คือปลาระเบิดหมอกเปิดทางว่างั้น สี่สิบวิต้องรอด รอดแน่นอนครับขึ้นมาแล้วเอ้ยเฮียเกือบโดนสัตว์ เกือบไม่รอดแล้ว มาไวมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงดักแม่งก่อนเลย เออ ลูกซองก็มีโบเคนสเปซก็มี บอกเลยว่าแรงแน่นอน ยิงไปเลยแตก ปืนโคตรดี กระสุนเยอะแบบนี้กูยิงค้างเลยก็ได้นะ เนี่ยยิงค้างไปเลยก็ได้ กระสุนมีพอเล่นอยู่แล้ว ยิงเล่นไปเลย ปึ๊บ ยิงต่อ ยิงไปเลยยิงไปเลย เฮ้ยเชี่ยเกือบตายดีนะกดยิงค้างไว้อันแน่ double kill triple kill ไอ้เฮียตายไปสัตว์ เรียบร้อยรอดเว้ยเฮ้ยเฮีย ฟาโลสัตว์เกือบตาย เพื่อนมันตามหลังเองไปแล้วนี่ผมก็ตามเว้ย มาตายห่าหมดแล้วข้างบน ยิงเลยครับยิงเลยครับ ขึ้นมาแล้วแตกโอเค รอขึ้นมาอีก ในแชทเขาทะเลาะกันเรื่องตัวดูดมั้งแล้วก็ยาวอะ คือแบบยาวเลยอะตอนเนี้ยไม่มีใครยอมใครแล้วตอนเนี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าแม่งเปิดไมค์พูดกันหรือเปล่าผมก็ ไม่ได้เปิด setting เนาะ เวลาเล่นผมปิด setting ไว้ เฉพาะเวลาทำคลิปนะ ไม่รู้เป็นหาเลย แม่งขึ้นมาแล้ว สวยครับเพื่อน มีมาอีกไหม นักล่าคุณภาพเนี่ยนักล่านักล่ามัมมี่ ฝันร้ายมัมมี่เลยนักล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตายเอาไปไหนละ แม่งขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงชิบหาย ฝันร้ายมัมมี่เนี่ย ถ้ามัมมี่เจอคือต้องถอยอะ โอ้จ้าด ช่วยมาแล้วช่วยแล้วเพื่อน แตกไปสัตว์ เย็ดเข้ ขอกระสุนหน่อยได้ไหมเอ้าไม่ใช่กระสุนระเบิดอันนี้ ไปขอกันอันเนี้ย ขอ พี่ไปแล้วน้อง ไปติดติด เหี้ย ติดติดเมื่อกี้ มาผมไปเติมกระสุนไปแล้ว เอ้า ยังไม่ทันได้ยิงเลย เหลือกันแค่ห้าหกคนครับตอนนี้ อยู่ตึกเท่าไหร่อยู่ตึกสี่สองคนไม่รู้ไปไหน เอ้ากูลงมาทำไมเนี่ย ขึ้นมาก่อนละกัน หลังคาตัวหนึ่งคนหนึ่งขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว แตก พี่ว่าไงผมว่างั้นเออ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วยิงเลยครับ ยิงแตก มีมาอีกแล้วมาเยอะเลยคราวนี้ อ้าว โอ้โหเพื่อนทำ damage มาให้ขอบคุณครับ ตรงไหนอีกวะน่ะ มายังขึ้นมายังยังไม่มา ระวังมันมีตัวปาระเบิดก็พอ ส่วนเจนาซาเขาก็ชิลอ่ะตอนเนี้ย คือชิลจัดเลย เอามีดอะไรนะผมจำมีดไม่ได้แล้วอย่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเฮ้ย เชี่ยเกือบตาย หมดยัง หมดยังวะ เดี๋ยวนะกับดักวางระเบิดต้องวางไหมเนี่ยผมจำเป็นต้องวางไหม วางไว้ก่อนละกัน ใครโดนเริ่มก่อนวะเนี่ย ช่างแม่ง จะหมดเวลาแล้วโอ้ยเชี่ย ไล่ยิงแม่งเลยสัตว์ ข้างบนเหมือนมีมัมมี่วิ่งไปเลย จะโดนลอยหลังไปเนี่ย อ้าวตัวนี้บั๊กไอ้นี่นี่หว่าการเดียนชิบหาย โอเคจบแล้วนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ